สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTC GAMER มีจุดสำหรับคลิปนี้นะ มาอยู่กันกับเกม FreeFire สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ แล้วก็จะมาสอนรับของฟรีที่ทุกคนอยากจะได้กันด้วยนะครับ แล้วก็มาพูดถึงวิธีการรับของฟรีจะมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็มารีวิวอัปเดตใหม่ล่าสุดของเกม FreeFire กันด้วย ถ้าพร้อมแล้วนะ คลิปนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เพราะว่าไม่อยากเปิดคลิปนานนะ เดี๋ยวบางคนคอมเมนต์ด่าโอ้เปิดคลิปนานจังวะอะไรประมาณนี้จริงๆก็พี่ก็ไม่ได้อยากเปิดคลิปนานหรอกแต่ว่าพี่ก็ต้องเปิดคลิปนานแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่ได้อยากเปิดคลิปนานเพราะว่าไอการเปิดคลิปนานเนี่ยมันทำให้ทุกคนไม่ได้รู้อัปเดตต่างๆของ FreeFire ใช่ไหมล่ะเอาเป็นว่าก่อนจะไปรับชมคลิปนี้เนาะก็พี่ขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้พี่จะไม่เปิดคลิปนานนะครับใครที่รู้ตัวว่าคลิปนี้ถ้าพี่เปิดคลิปนานยังไงพี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเกี่ยวกับการเปิดคลิปนานนะใครไม่ชอบการเปิดคลิปนานๆของพี่เนี่ยพี่ก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับโอเคเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอบอกก่อนนะว่าการรับชมคลิปนี้นะครับนะเปิดคลิปมาอาจจะนานหน่อยนะทุกคนก็ขอโทษด้วยละกันนะแต่ว่าคลิปนี้พี่สัญญานะครับว่าพี่จะทำให้การเปิดคลิปนี้สั้นมากๆนะครับก็โอเคครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับอัปเดตใหม่ล่าสุดครับผมเกาะรอใหม่ไฉไลกว่าเดิมแน่นอนอันนี้เนี่ยอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคนเป็นเกาะรอนะครับเกาะรอคือเวลาเรากดเริ่มเกมใช่ไหมนั่นแหละครับเราเข้าไปปุ๊บตรงที่เรายืนอยู่ล่าสุดเนี่ยนั่นแหละครับคือเกาะรอนะครับก็อัปเดตเกาะรอแห่งใหม่ก็รอรับชมได้เร็วๆนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากพี่ไปดูรีวิวเซิร์ฟ advance มาละโคตรสวยเลยทุกคนรอดูรอดูกิจกรรมใหม่ Arm Yourself 5 วันมันถึงศุกร์กิจกรรมใหม่ 5 วันมันถึงศุกร์กลับมาแล้วเพียงแค่ลงไปเล่นเกมให้ครบ 180 นาทีก็รับกล่องสุ่มสกินปืนฟรีๆประจำวันไปได้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 กรกฎาคมนะครับก็จะมีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์สามารถรับกล่องสุ่มสกินปืนฟรีๆได้จำนวนคนละ10 กล่องเลยก็อย่าลืมเข้าเกมไปแล้วก็ทำภารกิจกันด้วยนะครับตู้สุ่ม EVO ใหม่ล่าสุด The Joker รวมเราแก๊งตลกร้ายออกป่วนทั่วสมรภูมิแล้ววันนี้สามารถเข้ามาสุ่มตู้ EVO The Joker ได้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคมเท่านั้นนะครับอัปเดตใหม่อีกนิดเดียวเท่านั้นระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ใกล้ปะทุแล้วช่วยกันชาร์จพลังอีกนิดเดียวเท่านั้นนะทุกคนมาร่วมชาร์จพลังไปด้วยกันเถิดเพียงแค่ click and share ที่ลิงก์ใต้ description นี้เลยนะครับกดเข้าไป click and share ได้ที่ใต้ description เลยร่วมสนุกใหม่โชว์ท่านั่งสุดเฟี้ยวบนบัลลังก์สังเวยตอนนั่งบนบัลลังก์สังเวยชอบนั่งท่าไหนกันแคปภาพท่านั่งเจ๋งๆมาโชว์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยโอ้โหอย่างเท่เลยอะครับมาแล้วนะครับผมปืนใหม่ AUG ยิงแรงปะทะมันพร้อมเข้าสู่สมรภูมิแล้วเร็วๆนี้เป็นปืนอักนั่นแหละทุกคนใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมนะอีกไม่นานอีกไม่นานเกินรอทุกคนได้เล่นแน่นอนปืนนี้นะพี่บอกเลยว่าพี่ไป test ที่เซิร์ฟ beta หรือเซิร์ฟ advance มาแล้วโคตรโกงทุกคนพี่บอกเลยโคตรโกงนะ <laughs> อัปเดตใหม่ล่าสุดครับผมตัวละครใหม่ล่าสุดกำลังจะเข้ามาที่เกม Free Fire แล้วนะครับใครอยากรู้ว่าเป็นตัวละครอะไรเนี่ยพี่ขอบอกเลยแล้วกันว่ามีชื่อว่าลูกูเอต้านะครับ อัปเดตกิจกรรมใหม่สอนเล่นโหมดล่าวิญญาณใครที่ยังไม่ได้เล่นโหมดล่าวิญญาณเนี่ยสามารถดูคลิปนี้แล้วก็นั่งศึกษาแล้วก็ลองเข้าไปเล่นกันดูได้นะที่เกม FreeFire นะครับสำหรับโหมดล่าวิญญาณนะเนาะนี่เลยนะครับก็ดูตามนี้ได้แล้วก็ลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับสำหรับโหมดล่าวิญญาณนะครับใครที่ไม่รู้ก็ไปดูได้นะครับนะดูตอนนี้แหละนะครับนั่งดูไปพร้อมกันแล้วก็พอดูจบทำความเข้าใจซะแล้วก็ลองกดเข้าเกมไปเล่นดูหรือใครไม่อยากดูสามารถกดเข้าเกมไปลองเล่นได้นะครับแต่อาจจะงงๆหน่อยนะถ้าเกิดว่าไม่ดูคลิปนี้นะถ้าดูคลิปนี้เนี่ยรับรองว่าไม่งงแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมเขาก็สอนเล่นแล้วนะสำหรับ วิธีการเล่นโหมดใหม่นะครับโหมดล่าวิญญาณนะจ๊ะ อัปเดตต่อมานะครับทุกคนจะเป็นในส่วนของอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับอัปเดตสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับทุกคนนี่เนาะก็อันนี้เนี่ยนะครับมีข่าวแว่วๆว่า FreeFire จะฉลอง3 ปีนะครับโดยการแจกฟรีสิทธิ์ขั้นสูงให้กับผู้เล่นนั่นเองนะครับเนาะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับนะสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับนะก็คือทาง FreeFire เนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมแจกฟรีสิทธิ์ขั้นสูงในซีซั่นถัดไปให้ผู้เล่นเนี่ยได้ไปเล่นกันแบบฟรีๆเลยอาจจะแจกฉลองครบรอบ3 ปีของ FreeFire ก็ได้นะครับผมนะอาจจะเป็นไปได้สำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะก็ รอติดตามรับชมอัปเดตได้นะครับใครไม่อยากพลาดอัปเดตยังไงเนี่ยฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับนะเดี๋ยวพี่มารีวิวให้นะครับสำหรับ กิจกรรมรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับนะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยเดี๋ยวพี่รีบมาแจ้งเลยนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะแล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะทุกคนสำหรับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับที่จะได้รับ skin ปืนฟรีนะครับผมนะทุกคนก็เป็นในส่วนของ skin ปืนพกนะครับทุกคนนี่เลยนะเป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถได้รับฟรีทุกคนเลยนะก็มันเป็นปืนพกใหม่ล่าสุดที่เราจะได้รับฟรีๆเลยนะทุกคนวิธีการได้รับ skin ปืนพกสีทองตัวนี้นะทุกคนตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นปืน Glock 18 นะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะใช่หรือเปล่านะครับรูปทรงมันคล้ายๆกันเลยนะครับปืน G18 นะคล้ายๆกันนะครับแสดงว่าใช่แน่นอนก็สำหรับวิธีการได้รับปืน G18 สีทองนี้นะครับง่ายๆเลยนะทุกคนมันอยู่ใน rank ใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนนะสำหรับ skin ปืน G18 สีทองตัวนี้นะมันอยู่ใน rank ใหม่ล่าสุดนะครับ rank ใหม่ล่าสุดคืออะไรก็คือ rank 4v4 นั่นเองนะครับนี่เนาะ rank 4v4 เป็นของฟรีที่เราจะได้รับในซีซั่นถัดไปนั่นเองนะครับสำหรับ skin ปืนนะส่วนเรื่องค่า stat และค่าสถานะนะครับขอยังไม่ยืนยันแล้วกันนะครับว่าจะมีหรือเปล่าอาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ก็แล้วแต่ทีมงานเขาจะใส่มานะครับเอาเป็นว่าเรารู้ได้แค่ว่า skin ปืนสีทองนะครับจะได้รับจากการ ลงทำภารกิจในโหมดจัดอันดับ 4v4 แล้วก็น่าจะเป็นซีซั่นหน้านั่นเองนะครับสำหรับสกินปืนนะวิธีได้รับก็จะอยู่ในโหมด rank 4v4 ซีซั่นถัดไปนั่นเองนะครับโอเคทุกคนกิจกรรมต่อมานะจะเป็นกิจกรรมคาบุกิซอมบี้นะหรือว่าซามูไรซอมบี้นะครับก็มาแล้วนะครับโอ้โหมาบ่อยมากที่เซิร์ฟนอกเนี่ยมาบ่อยมากๆคือแบบมากของมากๆเลยอะดูดิ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่ากิจกรรมซอมบี้เนี่ยหรือว่ากิจกรรมคาบุกิเนี่ยมาบ่อยมากนะที่เซิร์ฟเวอร์นอกนะคือแบบเซิร์ฟไทยเรายังไม่มาเลยอะกี่วันกี่ปีกี่คืนก็ไม่มา <laughs> มาแต่มาแป๊บเดียวอ่ะดูดิเซิร์ฟนอกคือแบบมาเอามาเอาอะครับเป็นกิจกรรมใหม่นะทุกคนเก็บโทเค็นนะเก็บโทเค็นครบ5อันก็แลกชุดคาบุกิไปเลยนะครับแล้วก็ เป็นในส่วนของกางเกง Angel Wing นะครับ Angel Wing จะมี2ตัวทั้งชายและหญิงนะครับนี่เนาะก็จะมีระเบิดท่าทางหินแปลงร่างพิมพ์เขียวแล้วก็ชุดคาบุกินะครับก็รูปแบบการเล่นนะครับจะมีหมุน1ครั้งใช้49เพชรหมุน5ครั้งนะครับจะใช้199เพชรในการหมุนเนาะของรางวัลในการหมุนก็จะมีแค่นี้นะครับจะมีกางเกงนะครับแล้วก็โทเค็นนะครับกระเป๋าชุดแฟชั่นกล่องสุ่มสกินปืนแล้วก็ชิ้นส่วนความทรงจำ blah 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 นะครับสกินปืนใหม่สงกรานต์ XM8 นะครับก็เปิดขายแล้วในร้านค้านะทุกคนเปิดราคาอยู่ที่60เพชรนะแล้วก็เป็นสกินปืน Legendary ด้วยนะครับมีชื่อว่าสงกรานต์ XM8 stat ก็ damage 2ระยะบวก1 magazine -1สามารถมาจับมาจองได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะก็ราคา60เพชรนะครับแล้วก็มี splash ด้วยนะ splash สงกรานต์นะครับตู้ EVO ใหม่ล่าสุดแฟชั่น EVO ใหม่ The Joker แก๊งตลกร้ายแสบซีดป่วนสมรภูมิพบกับความปั่นป่วนได้ที่ตู้ EVO ระยะเวลาการเปิดขายก็ตั้งแต่ 26 กรกฎาคมเนาะจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคม กิจกรรมใหม่ล่าสุดครับผม 5 วันมันถึงศุกร์ Arm Yourself มันถึงศุกร์กิจกรรมใหม่ 5 วันมันถึงศุกร์กลับมาแล้วเล่นครบเวลารับกล่องสกินอาวุธประจำวันเพียงแค่เล่นเกมครบ 180 นาที สามารถรับกล่องสุ่มสกินปืนฟรีๆไปเลย 10 กล่องรายละเอียดของเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ตามภาพเลยนะครับทุกคนนะตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะครับสามารถลุ้นรับได้ทุกวันเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันศุกร์เลยนะครับกล่องสุ่มสกินปืนทั้ง 10 กระบอกนะครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะเริ่มต้นที่กล่องสุ่ม Old Fashioned นะครับสามารถมาทำภารกิจและรับกล่องสุ่มสกินปืนฟรีๆไปได้เลยนะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วก็นอนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ามาแท้และแน่นอนนะครับนะสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซูชินะครับแล้วก็ของรางวัลใน pre-order สิทธิ์ขั้นสูงซูชินะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากนะครับนี่เลยนะครับเป็นหน้ากากคล้ายๆกับหน้ากากยุคซามูไรนะครับทุกคนนี่ฮะซูชิแมนเช่นะครับผมสำหรับหน้ากากซามูไรนะทุกคนนี่ฮะรูปร่างเต็มๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรู้สึกว่า ออกจะน่ากลัวน่ากลัวไปนิดหน่อยละมั้งนะครับ เด็กๆคงจะไม่ชอบนะแต่ส่วนตัวพี่ว่ามันก็เท่ดีนะครับนะ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกพี่ละกันใต้คลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยละกันนะทุกคน คลิปหน้าถ้ามีอีเวนต์ใหม่อะไรมาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตแล้วก็รีวิวให้ดูเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะครับ ใครอยากรู้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะ ก็ให้กดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์มาไว้ได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะหามาตอบให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนกดติดตามนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆของเกม FreeFire นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ